ครับ คือเปลี่ยนแปลงจากผมใช้คำนี้แล้วกันนะครับ เปลี่ยนแปลงจากหน้ามือเป็นหลังมือนะครับ บางคนนะครับก็จะเปลี่ยนจากหลังมือเป็นหน้ามือนะครับ คือจากดีอาจเป็นร้ายนะครับ จากร้ายจะเป็นดีนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับตัวคุณเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับความมั่นอกมั่นใจเดี๋ยวผมแนะนำให้ช่วงท้ายนะครับ ว่าจะทำยังไงที่จะเปลี่ยนจากร้ายเป็นดี เปลี่ยนจากดีให้ดีขึ้นขึ้นไปอีกนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการปรับตัวนะครับ และการตัดสินใจนั่นแหละนะครับ ฝันนี้จะบ่งบอกให้คุณเนี่ยต้องระวังนะครับ ในเรื่องของการตัดสินใจกับสถานการณ์อะไรบางอย่างที่มันยากลำบากเนี่ยนะครับ คุณต้องระมัดระวังในการเลือกข้างนะครับ หรือว่าเลือกที่จะแสดงออกบางอันก็เก็บไว้กับตัวเองบ้างก็ได้นะครับ เพราะมันอาจจะส่งผลต่ออนาคตคุณเลยก็เป็นได้นะครับ สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำนะครับสำหรับใครที่ฝันเห็นสงครามเนี่ยฝันเห็นสงครามสงครามกลางเมืองนะครับ เรื่องแรกที่ผม